กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ เขาได้รับหน้าที่ให้ดูแลฝูงแกะที่ทุ่งหญ้าใกล้ชายป่าโดยลำพัง อยู่มาวันหนึ่ง เขาก็เกิดนึกสนุกขึ้นมา ด้วยการแกล้งตะโกนเสียงดังว่า ช่วยด้วย หมาป่ามาแล้ว หมาป่าจะกินแกะ ชาวบ้านที่กำลังทำงานอยู่บริเวณนั้น ได้ยินต่างก็ตกใจ รีบวิ่งมาเพื่อจะช่วยกันไล่หมาป่า แต่เมื่อมาถึงที่ทุ่งหญ้า ก็พบว่าไม่มีหมาป่าเลย มีแต่เด็กเลี้ยงแกะที่ยืนหัวเราะชอบใจ ที่ชาวบ้านหลายคนโดนตัวเองหลอก พอชาวบ้านรู้ว่าพวกตนเองถูกเด็กหลอก ก็รู้สึกไม่พอใจ แต่ก็แยกย้ายกลับไปทำงานของตนตามเดิม โดยไม่มีใครว่ากล่าวตักเตือนเด็กชายคนนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน เด็กชายยังคงแกล้งหลอกชาวบ้านอีกครั้ง ซึ่งกลุ่มชาวบ้านก็วิ่งมาดูอีก เพราะคิดว่าหมาป่าคงมาจริงๆ แต่พอเห็นว่าเด็กยังคงโกหกเหมือนเดิม จึงเริ่มรู้สึกเอือมระอากับพฤติกรรมของเด็กชายคนนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง หมาป่าตัวจริงก็ออกมาจากป่าและตรงเข้าไปจับแกะกิน เด็กเลี้ยงแกะตกใจมาก และรีบตะโกนสุดเสียงว่า ช่วยด้วย หมาป่าตัวจริงมาแล้ว แต่คราวนี้ไม่มีใครเชื่อเขาอีกแล้ว ชาวบ้านคิดว่าเขาคงแกล้งพูดเล่นอีกตามเคย เลยไม่มีใครออกมาช่วยเลยแม้แต่คนเดียว สุดท้ายเด็กเลี้ยงแกะก็ต้องสูญเสียแกะไปหลายตัว เพราะไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขาอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่พูดโกหกเป็นประจำ แม้จะพูดความจริงในภายหลัง ก็จะไม่มีใครเชื่อถือและให้ความช่วยเหลืออีกต่อไป